เดี๋ยวนี้ทดลองวิ่งสัก ห้าเค แล้วกัน Next percent two ครับ มีความแหลมคมเหลือเกิน ตีขาสูงไม่ได้ครับ เดี๋ยวบาดก้น
ถ้าหากคุณอยากรู้ความลับนี้แล้วก็อย่าเปลี่ยนช่องไปไหน แล้วฉันจะบอกให้รู้ค่ะ
ที่เห็นเป็นตะข่ายอย่างเงี้ยครับผ้า upper เนี่ยเขาเปลี่ยนใหม่ใช้ผ้า Engineer Mesh นะครับ ไม่ใช่ Atom Knit นะครับผม ซึ่งถ้าเป็น Next Percent รุ่นแรกก็จะใช้ผ้า Vapor Weave ครับ ลักษณะก็คือจะเหมือนพลาสติก เป็นพลาสติกใสๆบางๆ มันค่อนข้างที่จะระบายอากาศสู้ตัวนี้ไม่ได้ครับ รูระบายมันเล็กกว่านั่นเอง เห็นไหมมีการเสริมตรง toe box เพื่อที่จะให้รับแรงเสียดสีกับนิ้วเท้าของเราได้ดีขึ้นครับ ทนกว่า Next Percent หนึ่งแน่นอนครับ สำหรับคนที่สนใจรองเท้าวิ่งรุ่นนี้อยู่นะ ผมคิดว่ามันไม่ได้เหมาะกับทุกคนครับ คือถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ไม่ได้วิ่งลงหน้าเท้าจ๋าๆนะ คู่นี้มันก็ไม่ได้ทำความเร็วได้ดีกว่าคู่เดิมสักเท่าไหร่หรอกครับ แต่สำหรับคนที่ลงหน้าเท้าจ๋าๆนะ เห็นไหม มันมีตัวยางระบุมาเลยครับว่ามึงต้องลงหน้าเท้าเท่านั้นนะเฟ้ย เห็นไหมส้นเท้ามันจะไม่มีอะไรเลย นี่เป็นโฟมนะเนี่ยไม่ใช่ยางนะเนี่ย เป็นโฟม ถ้าเกิดคุณลงทั้งแผ่นเท้าอะเต็มหน้าเท้านะ ก็คือมันจะกินตัวนี้เข้าไปเร็วมากครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นแค่โฟมไม่มียางมา cover ไว้เหมือนด้านหน้าฝ่าเท้าเห็นไหม feeling ครั้งแรกที่ผมใส่นี่คือเหมือนกับเหมือนส้นเท้าของเราหายไปยังไงอย่างนั้นเลย แม่งบีบให้ลงวิ่งแต่หน้าเท้าอย่างเดียวอะ แล้วก็เวลาใส่เดินก็ไม่ได้สบายนะ ใส่เดินเวลา cool down รู้สึกเลยว่ามันมีอาการเมื่อยๆที่ฝ่าเท้าครับ ก็ไม่เหมือน Endorphin Pro ที่ผมเคยใส่ มันใส่ cool down ใส่แบบเดิน ใส่แบบใส่เล่นอย่างเงี้ย เออ มันก็ยังแบบสบายสบายเท้ากว่าครับคร่าวๆก็โดยประมาณนะครับแม่ สำหรับคู่นี้ก็คือยืมเข้ามาลองนะ ไม่ได้ซื้อเองนะ เพราะว่ามันหาซื้อยากเย็นเหลือเกิน ก็วิ่งโซนสอง pace หก pace เจ็ดอย่างนี้ก็ มันก็วิ่งได้เลยครับ มันก็อยู่ที่เราไม่เกี่ยวว่าเป็นรองเท้า racing แล้วจะต้องวิ่งเร็ว วิ่งช้าก็ได้แต่มันไม่เหมาะครับ ก็อย่างที่บอกแล้วครับ มันคือมันบังคับให้ลงแต่หน้าเท้า แล้วก็รองเท้าก็จะพังเร็วครับ ถ้าวิ่งแบบลงส้นอะไรอย่างเงี้ย คนที่วิ่งลงส้นก็อาจจะต้องปรับฟอร์มวิ่งก่อนมาใส่คู่นี้แหละครับ ให้มันแบบได้เต็มประสิทธิภาพก็ต้องเปลี่ยนฟอร์มวิ่งกันเลยทีเดียวครับ ใส่ไปสักพักสักร้อยสองร้อยโลไอ้ตรงเนี้ย ย้วยแน่นอน อันนี้ขนาดใส่ไปร้อยโลนิดๆเองนะ เห็นไหมมีอาการแบบขอบย้วยแล้ว จริงๆมันก็ไม่มีผลกับการวิ่งเท่าไหร่หรอกครับ แต่ว่ามัน เวลามองแล้วมันมันรู้สึกขัดหูขัดตาครับแหมรองเท้า คู่ต้องแพงแต่มันย่นไวเหลือเกินอะไรประมาณนี้ครับ ความทนทานนี้ดูจากวัสดุแล้วก็การพัฒนาต่อยอดมาอีกขั้นหนึ่งก็ทนทานกว่า Next Percent รุ่นแรกแน่นอนครับ
เบอร์สิบ ยู เอส นะครับ มาดูน้ำหนักกันว่า ข้างหนึ่งหนักกี่กรัม สองร้อยสองจุดสี่ กรัม แล้วข้างขวาล่ะ เอ้า ทำไมข้างขวาหนักกว่าข้างซ้ายวะเนี่ย เอาเอาใหม่ เอาใหม่ ข้างขวา เอ้า ข้างขวาหนักกว่าข้างซ้ายซะงั้น เห็นไหม ห่างกันห้า ห้ากรัมครับ midsole เป็น zoomX นะครับ ก็น่าจะเป็นโฟม พี แบ็ก นั่นแหละครับ กดตรงนี้รู้สึกว่ามันมีแผ่นคาร์บอนอยู่ครับ สัมผัสได้ถึงแผ่นคาร์บอนที่อยู่ใต้ฝ่าเท้า เฟี้ยวจริงๆ อันนี้ก็ detail เล็กๆน้อยๆบนตัวรองเท้านะครับ เชือกมันค่อนข้างที่จะมัดได้แน่นหนา เพราะว่ามันตรงตุ่มๆนี้มันจะมีความหนึบๆนิดนึง เวลามัดแล้วมันค่อนข้างแน่นหนาครับ แต่ข้อเสียคือมันให้เชือกมาสั้นเกินไป เนี่ยเวลาผมใส่รองเท้าผมต้องเผื่อขึ้นมาหนึ่งช่องเลยครับ เพราะว่าเชือกมันยาวไม่พอครับ ด้านในลิ้นรองเท้าก็ประมาณนี้ครับ ตัวเก่านี้มีปัญหาเวลาคนใส่แล้วดึงแรงๆ ลิ้นรองเท้าหลุดครับ แต่ตัวนี้เย็บมาค่อนข้างแน่นหนาครับ ตัวลิ้นมันก็ทำมาให้มันทนทานยิ่งขึ้นครับ พัฒนาเรื่องความทนทานของตัวรองเท้าครับ ดูความโป่งครับเห็นไหม เป็นนิดตัวใหม่ ให้ตัวได้นิดนึง ไม่ถึงกับย้วยเหมือนตัวผ้าไฟนิด พื้นก็เหมือน Zoomfly Next Percent Gen ที่หนึ่งเลยครับ gen แรกจะเน้นลงที่หน้าเท้าเขาก็เลยเสริมตัวยางเอาโซมาที่เฉพาะฝ่าเท้าด้านหน้ากับปลายเท้านะครับ อันนี้คือสภาพผ่าน หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลไปเรียบร้อยแล้วก็จะประมาณนี้ครับ ก็ยังดีอยู่นะ สำหรับคนที่วิ่งลงเฉพาะหน้าเท้าจะใช้ได้นานหน่อยครับ ถ้าคนวิ่งลงส้นเท้าตรงนี้ก็จะไปเร็วครับ อันนี้ยังใสๆอยู่ครับ พื้นรองเท้าเอาออกไม่ได้นะครับ เหมือนกับติดกาวไว้ครับ ดึงออกมาซักไม่ได้นะครับ แผ่นคาร์บอนแบบเต็มฝ่าเท้านะครับตัวนี้ เดี๋ยวนี้ทดลองวิ่งสัก ห้าเค แล้วกัน Next percent two ครับ ห้าเค แบบเบาบางแล้วกันเนาะ มีความแหลมคมเหลือเกิน ตีขาสูงไม่ได้ครับ เดี๋ยวบาดก้น ข้อเสียอย่างแรกคือเชือกสั้นครับ แม่งให้เชือกมาไม่พอ ดูดิ พอมัดเสร็จเหลืออยู่แค่เนี้ย นี่ยังไม่ไม่ได้ร้อยรูสุดท้ายนะ ยังได้แค่เนี้ย มึงจะงกเชือกไปไหนวะไนกี้เนี่ย แต่เชือกมันดีจริงอะแต่มันให้มาสั้นไปหน่อย
Mars.